Bed in, if you're happy to bed in. And if the other person would like to load the luggage.
We are on Wide Dock นี่เป็นห้องนอนเลยนะคะ อันนี้เตียงสำหรับสองคนค่ะ ไปกันต่อ อันนี้น่าจะเป็น เก็บของนะคะ อันนี้เตียงนอนนะ หนึ่ง อันนี้ห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำ อ่างล้างหน้า เตียงนอน สอง แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็จะเป็น kitchen โอ้ มีเตาอบอะไรให้ด้วยนะเนี่ย ไมโครเวฟก็มี อันนี้ dining table นี่ข้างนอกเรือนะคะ อันนี้ หัวเรือ
This one has got another light. When you push it forward slightly, should I... So could you go inside the boat and locate for me your heating control switch? It's a little black switch.
So it's just behind the door here. I just had a bit of
So, as I kind of said before, it is, but again, it's common sense really. Once you get there, read the instructions. That's it. Now tickle her forward. Just didn't tick over now. Are you in gear? Yes, you are, just.
Yeah.
น้ำจะเริ่มลดลงแล้วนะคะ เปิดรอ เรา
Forward a little bit.
Right.
Okay. So what should happen is you should pass right for right. So you should be going past there right. But be very careful here because it's very shallow. So don't go too far out there.
สวยมาก
Oh no, we try and teach them Proper round here.
เอาออกมาแล้ว First log.
ทริปนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราได้ล่องเรือ Narrow Boat แบบนี้นะคะ ซึ่งเส้นทางที่พวกเราจะล่องเรือก็จะเริ่มจากที่ แคลคัตโบ๊ทนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เราเช่าเรือ ซึ่งอยู่ใกล้ๆเมืองโคเวนทรีนะคะ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่เมืองวอริกเชียร์ ซึ่งอยู่ทางเหนือนอร์ทแฮมป์ตันนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะย้อนกลับมาทางเมืองนอร์ทแฮมป์ตันเพื่อที่จะไปที่บริดเวิร์ธเทอร์เนลนะคะ ที่มันเป็นอุโมงค์ยาวๆ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ดอกไม้ก็กำลังบานสะพรั่งเลย พวกเราออกทริปหลังจากที่ปลดล็อกดาวน์ที่อังกฤษนะคะ ในปี 2021 ก็คือปีที่แล้วนั่นเองค่ะ ในศตวรรษที่ 18 ประเทศอังกฤษจะใช้เรือ Narrow Boat ในการขนส่งสินค้าอุตสาหกรรมไปที่ท่าเรือที่ลอนดอนเพื่อส่งไปขายยังต่างประเทศนะคะ ซึ่งหัวเมืองสำคัญนะคะ ก็จะมีคลองผ่านแบบนี้นะคะ เพื่อขนส่งสินค้าอุตสาหกรรมค่ะ
Yep, nearly an hour short.
Our first dinner. Very British.
I think I can eat. We would get away with one chips.
Very British. We have fish and chip tonight.
Perhaps keep some of these bags of rubbish.
Yeah.
No, they're cod.
ต้องกินกับเจียวบองแล้วเนี่ย
Very good fish and chips.
อืม
Mine is, yours will be crap because you had had it.
Morning, guys.
Morning.
Did you sleep well last night?
No.
Why not?
I just didn't sleep very well.
Oh dear.
I was awake a lot of the night.
Oh, we sleep like a baby. Morning, Mr. K.
Morning, Mrs. K. How are we doing?
We doing good.
Right.
Did you sleep well last night?
Yes, I slept very well because I could tell immediately that the heating was working all the while. Because it was like somebody was driving an articulated lorry around in the bedroom.
Boo.
Yeah, you heard it as well, did you?
Me too.
Good job, well done.
<laughs> One river ตอนนี้ก็คือเป็นคลองนะ แล้วตรงนั้นก็คือแม่น้ำอีกแม่น้ำหนึ่งนะคะ ข้ามกัน It's unusual.
I'm starting to remember from the last time, smashing the gates. There's a lot of gates here, isn't there?
Yeah.
Captain Keneally.
Hello, welcome to Narrow Boat Tour. This is Captain Keneally
Captain Keneally.
and this is my best friend, Guy.
I'm Seaman Staines.
หลังจากที่คืนแรกนะคะ เราจอดใกล้ๆเมืองลิมิงตันสปา พักคืนแรกที่นั่น ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเมืองวอริกเชียร์นะคะ เราก็เลยถือโอกาสนี้ค่ะ เดินชมรอบๆเมืองวอริกเชียร์เลยค่ะ เสน่ห์ของการเดินทางด้วย Narrow Boat นะคะ ก็คือการล่องเรือไปช้าๆตามคลองแบบที่เราเห็นกันอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเมืองไหนน่าสนใจ เราก็จอดเดินชมรอบๆเมืองแบบนี้ค่ะ
Warwick Castle คนเยอะมากเลยนะคะ พวกเราก็เลยเดินออกมาค่ะ แล้วก็จะเดินรอบๆเมืองนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เราจะพักทานมื้อเที่ยงที่นี่นะคะ
Thank you. Thank you very much. Okie buckets.
ปัจจุบันการล่องเรือ Narrow Boat ในประเทศอังกฤษก็จะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะ และทางประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็อนุรักษ์ไว้นะคะ ซึ่งมีเส้นทางหลากหลายนะ พี่น้องสามารถเข้าไปเช็คได้ใน Google นะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะล่องเรือแบบนี้ใกล้บ้านเรามีตรงไหนให้เช่าเรือบ้างนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีในหัวเมืองสำคัญสำคัญอย่างเช่น แมนเชสเตอร์ เบอร์มิงแฮม ออกฟอร์ด อะไรเงี้ย แต่จริงๆ ปิ๊กก็เห็นเยอะอยู่นะ ทางสกอตแลนด์ก็ยังมีนะคะ วันแรกเลยที่ปิ๊กล่องเรือไปนะ ปิ๊กไม่เปิดล็อกน้ำเลย เพราะว่าปิ๊กรู้สึกเมาเรือนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะดันล็อกแบบนี้ได้นะคะ ไม่มีแรงก็เลยให้กายเพื่อนของคอนเนอร์เป็นคนเปิดปิดล็อกน้ำช่วยกันนะคะ แต่พอวันหลังๆอ่ะ ปิ๊กรู้สึกดีขึ้น ปิ๊กก็ช่วยเขาเปิดปิดล็อกน้ำค่ะ
I wasn't sure whether we got to stop powering up.
Oh, after long day.
Have we got hold of it?
You were looking out the window then. What were you looking in there?
เอ้า
You were looking over here. I saw you looking out the window.
No
Do it again.
portrait portrait.
Do it again. I'm not sure what's going on.
Cheese. อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 14 เมษายนนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่แคลคัตนะคะ ที่ที่เราเอาเรือออกมานะ เพราะว่าเราก็จะเปลี่ยนเส้นทางนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราไปที่วอริกแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ก็กำลังจะทำ breakfast นะคะ ส่วนผู้ชายนั้นเขาดื่มกาแฟ <laughs> คนที่ไม่ได้ทำงานได้กิน breakfast เยอะกว่าคนอื่นเนาะ ตอนนี้เรากลับมาที่เดิมนะคะ เราเติมน้ำที่เป็นจุดเติมน้ำตรงนี้ก็จะใช้สายสีฟ้าตรงนี้นะคะ พนักงานเติมน้ำก็คือ Mr. Book นะคะ Staff of the day. <laughs> How is your Thursday?
Thursday's very good. Yeah, we're filling up with tap water. We bought some nice out-of-date milk that's 8 days out of date. So hopefully we can make some yogurt out of that or something.
Okay. <laughs>
So that's quite exciting. We had sunny weather yesterday.
Yeah. Yeah.
Bit overcast today, but there's a bit of blue out there. So yes, all good.
How long for the boat, Connor?
5 days we've got the boat for.
I know. I mean dimension, darling.
60 feet long.
60 feet long. All right.
Yeah, that's my feet rather than your feet. It's probably more like 90 of your feet, but that's 60 of mine.
So hope we lucky with the weather. We've been lucky with the weather so far for 2 days. Yesterday was absolutely amazing. And the boat is เรือเนี่ย ยาว 60 ฟุตนะคะ 60 ฟุต How many people maximum in this boat?
8.
8 จุคนได้ 8 คนสูงสุดนะคะ ห้ามเกินมากกว่านี้เนาะ แล้วก็เมื่อเช้าปิ๊กเพิ่งทำความสะอาดนะคะ Hoover ก็คือดูดฝุ่นแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำห้องสุขาไปนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะตำส้มในเรือด้วย ไปเที่ยวกันต่อจ้ะ Papaya salad. No pickle fish.
Oh, need clean floor.
อีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่สามีของดิฉันหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องไปเห็นกับตาหรือว่าผ่านเข้าไปให้ได้นั่นก็คือ Brunstane Tunnel นะคะ ซึ่ง Brunstane Tunnel เนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองดาเวนทรีนะคะ เป็นอุโมงค์ที่มีความยาว 2,812 เมตร แล้วก็เป็น อุโมงค์ที่ยาวที่สุดลำดับที่ 3 ที่เป็นอยู่ในคลองแบบนี้ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 25 นาทีด้วยกันค่ะ มืดมากแล้วก็หนาวเย็นมากนะคะ เหมือน The Lord of the Ring ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ พอวันที่ 3 ปิ๊กก็จะมาช่วยกายเปิดล็อกน้ำด้วยกันนะคะ แล้วก็ จะเห็นว่าปิ๊กน่ะเปิดคนเดียวไม่ได้นะคะ ตอนแรกไม่มั่นใจ พอตอนหลังมาช่วยก็จะเริ่มรู้เทคนิคมากขึ้นค่ะ
วันที่3ไม่มีล็อกแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เรากำลังจะหาที่จอดค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่นอร์ทแฮมป์ตันนะคะพี่น้อง ได้เวลาดื่มแชมเปญค่ะ เหลือเท่านี้ จริงๆคือ ล่องเรือ เอาตรงมันไม่รีแลกซ์นะ
Slow down a little bit, please, mate.
Thank you.
Only when we're Lords.
Cheers. Cheers. เขาบอกว่าให้ slow down นิดนึง คือมันจะมีคนที่อาศัยในเรือ คือเวลาถ้าผ่านเนี่ยต้อง 2 miles per hour, about 2 miles per hour.
Yeah.
Yeah. เร็วกว่านั้นก็ไม่ได้ แต่ถ้าล่องแบบล่องเรือแบบ ยาวๆแบบ ที่ไม่มี คนอยู่แบบนี้ก็คือ 4 miles นะคะ 4 miles per hour หรูหราหมาเห่ามากหมาเห่า พ่อครัวทำ chili con carne tonight smells so good พ่อครัวสำหรับคืนนี้นะคะ
I don't want any evidence on film, okay, for when everybody's poisoned. Breakfast. Mmm. Have we got some rice?
Take four.
It's been 3 days on narrow boat. How do you feel?
I'm not sure whether the microphone's working, is it? Hello, <laughs> testing, testing, <laughs> testing. Okay, this is the fifth time of saying it now. I've forgotten what it was <laughs> now. But anyway, I think it was something like, yes, it's been very good fun and we've enjoyed it a lot. We've learned a lot. It's a bit busy with the locks and things like that, so you don't really get bored. But you learn to handle and drive the boat and operate the locks, and so it's quite interesting.
Yeah.
The boat's fitted out quite nicely.
Mm-hmm.
It's got heating and the shower works well, and it's got a cooker and everything, so you're self-contained.
Yep.
So you can have a nice little few days holiday.
Mm-hmm.
And you just motor around the river and the locks. So, yep, interesting thing to do.
Yeah. I don't think it's relaxed at all.
No, not really, although we have been trying to go places, so we have been pushing our distance a little bit. You could not do as much motoring as we've been doing, and tie up and just have a relax, because we have raced through some of the locks a bit to try and get through,
Okay. Yeah.
because we want to get down to a tunnel. We're aiming for the Blisworth Tunnel, which is about 3 kilometres long, I believe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's quite dark inside. We've been through one tunnel already that's 2 kilometres long,
Yeah. Yeah.
which was interesting. So we've got 8 miles to go, and then we're at Blisworth Tunnel.
Yeah. Any suggestion for people who want to rent a boat like this and then do the tour around for a few days?
I'd bring some towels with you because that saves you stopping and going to Morrison's and buying towels. And the problem is you go to Morrison's to buy some towels. My wife takes a trolley and she ends up filling the trolley up with all sorts of other stuff that we didn't really need as well. So it's not just the towels. It cost me £100 for 2 towels.
Oh, and the other thing is you don't have to buy a lot of stuff because everywhere you go, I mean your destination, there will be some shop around, so you can stop and then go to buy something that you want because the fridge is really tiny, so you can't fit everything in the fridge. And you might want to stop and then have food at the pub somewhere, so don't buy too much stuff.
Yep.
And what else?
And I'm sorry if my words are a bit slurred, but we've done this about 8 times now, and I'm getting
Drink, don't drive.
a bit drunk because we're doing cheers at the end to say goodbye, and I've had like 3 tins now. So anyway, cheers.
Alright. วันนี้เราทำแกงเขียวหวาน and this is my little treat.
What do you mean, little treat?
Cheese.
So should I have,
You're having that every day?
You can claim promotion.
Oh, yeah.
Marketing.
<laughs> Cheese. Look at that.
Seems to be search the chicken, my love.
Guys, I very appreciate your help.
I very much appreciate being invited.
You guys are very sweet men, okay? You
Very strange man.
fantastic. Sweet!
Oh, sweet. All right.
Oh yeah, <laughs> sorry. <laughs> My voice a bit
Drunk.
Yes.
too
Find me on plentyoffish.co.uk.
<laughs> pretty. <laughs> What are you doing over there? Fishing? Oh. Oh, happy day. Not happy?
I think you better go and lie down for a bit more.
Bit more champagne and I think you'll be sorted.
Clean and tidy.
I can say anything I like today because you're my best friend. I'm your best friend.
อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะต้องส่งเรือแล้วนะคะทุกคนก็ตอนนี้เราเก็บของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปที่บริษัทที่เราเช่าเรือมานะคะ ก็เคลียร์ของเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตอนเคลียร์ของเสร็จนะคะ ของเยอะมาก นี่คือของทั้งหมดนะคะ ที่เราจะต้องเอากลับบ้าน เบดชีตปลอกหมอน พวกผ้าปูที่นอนอะไรต่างๆ เราต้องใส่ถุงให้เขานะคะ Guys, good morning.
Hello. Morning. Are you okay?
Yeah,
Good.
last hour. Yeah. เราจะทำความสะอาด เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย ขยะอะไร เรียบร้อยหมดแล้ว ห้องครัวนะคะ ทุกซอกทุกมุม หลังจากที่เราล่องเรือครบ 5 วันนะคะ วันที่ 17 เมษายน เราก็นำเรือมาคืนตั้งแต่เช้าตรู่ประมาณ 7:30 นะคะ เพราะว่าทางคนเรือเนี่ยเขาจะ ได้ทำความ
Clockwise, you know which way you're going.
สะอาดแล้วก็ได้ส่งต่อเรือไปให้คนอื่นที่เขาจะเช่านะคะ ปิ๊กว่ากิจกรรมล่องเรือเนี่ยมันเป็นกิจกรรม slow life ก็จริง แต่ว่ามันจะต้องมีคนหนึ่งที่บังคับเรือตลอดนะ แล้วก็อีกคนต้องเปิดล็อกนะคะ ยิ่งถ้าล็อกติดๆนะมันก็จะแบบเหนื่อยพอสมควรดังนั้น เราก็จะต้องแข็งแรงกันทั้งคู่นะคะ เพราะว่าเราจะได้ผลัดกันเนาะ แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่สนุกค่ะ ถ้าไปหลายๆคนอย่างถ้าเป็น Family เป็นครอบครัวพวกนี้นะคะปิ๊กว่าสนุกทีเดียวค่ะ แต่ว่าครอบครัวเราเล็กนะคะ เราก็เลยไปได้เท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ปิ๊กทำคลิปแบบไหนก็แนะนำมาได้
So,
So <laughs> we off now.
okay, bye-bye.
Cheers, bye bye.